นี่หลายแสนเรื่องจำไม่ได้พากย์เรื่องอะไรบ้างนะครับครับ
เป็นแสนเลยเหรอครับ
แต่เป็นแสนฮะครับครับเชิญครับเชิญครับครับ ครับ ครับพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงมานิตบริษัทขอยินดีต้อนรับนะครับ ครับครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ ครับขอทราบหน่วยงานจากหน่วยงานไหนครับ จากหน่วยงานไหนครับผม
ของไอ้ปูนซีเมนต์ไทยลำปางครับ SCG ครับ
ปูนซีเมนต์ไทยลำปาง NCG อยู่ที่ทางไปบางเหนือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาแจ้ห่มครับ
โรงงาน แจ้ห่มโอ้ผมเคยไปครับ
เลยหลวงพ่อเกษมไป
ใช่ใช่ผมเคยไปครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้ ท่านมีโอกาสได้มาแวะเยี่ยมชมนะครับผมก็จะโชว์ภาคสดสักนิดหนึ่งนะครับก็ขอฝากท่านด้วยนะครับฝากเป็นแรงใจด้วยอย่าลืมชมนะครับมนต์รักนักพากย์นะครับฉายช่อง Netflix นะครับให้เสียงพากย์โดยมานิตนะครับ แต่คนแสดงเป็นมานิตคือเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับตัวจริงไม่หล่อนะครับ แต่ตัว